พี่มีงานด่วนอ่ะซ่อมให้หน่อยดิ
อะไรวะช่างตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องพี่อ่ะ
เอาน่ะลูกค้าเขาอยากได้ข้อมูลด้วย
ถ้าใครเปิดมาขึ้นหน้าสายลักษณะนี้แล้วอยากได้ข้อมูลเนี่ยต้องทำตามวิธีนี้เลยนะทุกคนต้องดูให้จบนะเพราะว่าหลายคนเจออาการนี้มาหน้านี้คือนะครับลูกค้ามีการไปต่อคอมพิวเตอร์แล้วอัปเดตไปแล้วนะผมนะเพราะว่าคิดว่ามันจะผ่านแต่ว่าอัปเดตปุ๊บเนี่ยมาตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยในขณะที่ขึ้นรูป Apple เนี่ยแล้วหลอดวิ่งเนี่ยมีการตรวจสอบอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะผมนะสแกนหน้าหรือว่าเช็คบอร์ดนะครับเช็คแพชาร์จเช็ค wireless เช็คทุกอย่างนั่นแหละนะในตัวเครื่องรวมถึง CPU ด้วยนะครับ iPhone 11 ตัวนี้นะครับผมนะที่ขึ้นอาการนี้เพียงเพราะนะครับ CPU มัน crack นั่นเองครับซึ่งเกิดจากการตกกระแทกนะครับหรือการใช้งานเนี่ยระยะเวลานานๆนะครับอัปเดตปุ๊บเขาตรวจสอบอุปกรณ์ปุ๊บแล้วเกิดข้อผิดพลาดแก้ไขยังไงกันแน่ครับผมนะในทุกรุ่นที่เป็นอาการนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วแก้ไขแบบนี้นะครับมาดูให้จบเข้าใจแน่นอนมา
พี่เจมส์แกะเครื่องให้หน่อยเดี๋ยวจะซ่อมบอร์ด
ได้ เดี๋ยวมายืนรอให้ลูกพี่เลย
นี่ iPhone 11 ได้บอร์ดมาแล้ว แยกบอร์ดมาแล้วด้วย เดี๋ยวไปซ่อมกันเลย
เดี๋ยวนะพี่โตทำไมเป็นพี่โตทำอ่ะ
ลูกพี่ดิ ไปฝึกวรยุทธ์อยู่ เดี๋ยวพี่จัดการเอง ตัวนี้อาการ CPU crack เกิดจากการใช้งานเป็นเวลานาน จึงทำให้ตัว CPU สะสมความร้อน พอ CPU สะสมความร้อนเป็นเวลานาน จึงทำให้ CPU crack อาการนี้เป็นอาการประจำรุ่นของ iPhone 11 เลย วิธีการซ่อมเราก็จะมายก CPU ออกก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็ทำการ reball ขา CPU ใหม่ โอเค เมื่อ reball เสร็จแล้วก็วางกลับได้เลย เสร็จแล้วเราก็ประกบบอร์ดกลับคืน
เครื่องเสร็จแล้วเว้ย เดี๋ยวรอส่งลูกค้าเลยดีกว่า พี่เครื่องเนี้ยก่อนที่พี่จะไปฝึกวรยุทธ์อ่ะเป็นยังไงบ้าง
พอจับปุ๊บได้รับรู้ถึงกำลังภายในที่ส่งมาเครื่องนี้ติดแล้ว
โอ้โหพี่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้ก็บ้าแล้วยินครูเรียนซ่อมมาไม่ใช่เรียนวิทยายุทธนั่งสมาธิไม่ใช่ นี่ เมื่อกี้เดินผ่านถังแวบๆเห็นเขาซ่อมเสร็จแล้วช่างโตเกียวอ่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นใครเจออาการนี้นะอย่าไปล้างเครื่องนะครับอย่าไปอัปเดตนะครับถ้าจะลองได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกให้เลยว่า error แต่ละตัวเลขเนี่ย มันฟ้องว่าอะไรเสียบ้างโอเคไหมถ้าชอบก็ติดตามไว้กดใจกดติดตามไป